สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ผมมาให้ดูแบตเตอรี่ ของ GS 190L นะครับ ตอนนี้ผมทำการปล่อยไฟ ให้มันแบต ไม่มีไฟนะครับ ก็คือตอนนี้ แบตก็ใกล้จะหมดแล้ว ก็คือคลายไฟ ของแบตเตอรี่ลูกนี้ เขาบอกว่าเปลี่ยนแบตมาไม่ถึงปี เหตุผลที่ต้องมาคลายแบตเพราะว่า แบตเตอรี่ลูกนี้ไปใส่รถแล้วเขาใส่ผิดขั้ว เห็นไหมครับขั้ว แบตเตอรี่ลูกนี้มันเป็นขั้ว L แต่รถเขาเป็นรถกระบะเขาใช้ขั้ว R เขาใส่ขั้วนี้เป็นขั้วไฟ ตรงนี้ไฟถูกต้องแต่ขั้วที่เขาใส่กับรถมันเป็นขั้วดินที่ติดกับตัวถังรถ ก็คือเขาสลับขั้ว กลายเป็นว่าเอาดินของรถมาใส่ แบตเตอรี่ขั้วบวก แล้วเอาอีกข้างหนึ่งมาใส่ขั้วลบ ผลปรากฏว่ารถเขามีปัญหา สิ่งที่ผมไปเช็คที่มันมีปัญหาอันดับแรกเลยคือ พอวัดค่าด้วย เครื่องวัดผลปรากฏว่า อะไรยังไงอ่ะเดี๋ยว คือไฟมันไม่มี มีนิดหน่อย คือพอ มีนิดหน่อยแล้วก็ ไอ้ตรง รูตรงนี้มันจะขาวจั๊วะเลย พอวัดค่ารู้เลยว่าน้ำมันจืดสนิทเลย พอเขาสตาร์ทแล้วพอให้ปิดอีกครั้งหนึ่งพอสตาร์ทใหม่ก็ไม่ติดแล้วต้องมาจ้ำถึงจะติด สรุปแล้วแบตลูกนี้ก็คือผมเอาที่วัดไดชาร์จมาวัดที่รถผลปรากฏว่าไดชาร์จอ่อน มันอยู่ที่12กว่า จริงๆแล้วมันต้อง 13.3 ไม่เกิน 15 แต่มันตกไปที่ 12 ผมก็คิดว่ามัน ตอนแรกคิดว่าไดชาร์จ มันมีปัญหาเพราะมันอ่อน พอมาดูอีกทีมาดูที่แบต กลายเป็นว่าแบตกลับขั้ว พอแบตกลับขั้ว ผมเอาแบตมือสองไปใส่ให้ลูกค้า ตอนแรกลูกค้าจะฟื้นฟูลูกนี้ แต่พอมาบอกว่ามันกลับขั้วกัน มันคนละขั้วกัน L เป็น R R เป็น L ก็เอาลูกของเรามือสองไปใส่ พอไปใส่แล้วเราก็มาเช็คไดชาร์จ ผลปรากฏว่าไดชาร์จปกติขึ้นมาที่ 14สรุปแล้วก็คือแบตเตอรี่เมื่อเรากลับขั้วแล้ว ไดชาร์จมันจะทำงาน เขาเรียกว่าทำงานไม่ได้ทำนองนั้นน่ะเพราะว่าแบตลูกนี้มันเก็บไฟไม่อยู่ คือกำลังสตาร์ทถดถอยไปหมดแล้วก็จนไอตัวนี้สายปิ๊ง คือไดชาร์จมันไม่ชาร์จ แล้วก็มากลับขั้วโชคดีที่มันเป็นรถกระบะรุ่นเก่าที่ไม่ใช่รุ่นใหม่ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็ เครื่องไฟฟ้าอะไรที่อยู่ภายใน ไอสมองอะไรของมันนะพังก็น่าจะหมดหลายบาทแต่อันนี้มันเป็นรุ่นเก่า เขาก็บอกว่าอาการมันผิดปกติ แต่เขาก็บอกไม่ถูก เห็นบอกว่ามันมีไฟกระพริบด้วยเขามาบอกทีหลัง เมื่อเขามาใส่ขั้วถูกผมใส่มือสองให้ไปกลายเป็นว่าใช้ได้ปกติไดชาร์จก็กลับมาเป็นปกติ กำลังสตาร์ทอะไรโอเคทุกอย่างสรุปแล้วก็คือ แบตลูกนี้มันโดนกลับขั้วมาเอาไปใส่รถ ซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายแล้วผมก็ต้องมาคลายไฟก่อนที่จะชาร์จเพื่อที่ เรา สำหรับมือใหม่นะครับเราจะต้องคลายไฟให้แบตลูกนี้ จนหมดเราถึงจะมาเริ่มชาร์จใหม่ เมื่อมันมีไฟอยู่เราอย่าเพิ่งไปชาร์จคือคลายไฟออกให้หมด เมื่อคลายไฟหมดแล้วเราค่อยมาทำการชาร์จใหม่ ให้มันสู่ภาวะปกติ บางทีถ้าเราชาร์จเลยมันจะมีปัญหาเพราะว่าไฟมันอยู่ในหม้อเราไม่รู้ว่าไฟมันไปซ้ายไปขวาเพราะเครื่องมันตอนนั้นเขาซื้อมาใหม่ ผมก็ไม่รู้ว่าใหม่แค่ไหนเขาบอกว่าเพิ่งซื้อปีนี้แบตลูกนี้ แต่ก็น่าจะจริงอะดูสติกเกอร์อะไรยังใหม่อยู่แล้ว นะครับแนะนำสำหรับมือใหม่ ว่า เวลาเราทำแบตเตอรี่ ถ้ารู้ว่าลูกค้ากลับขั้วมา ไปเช็คดูที่รถแล้วก็กลับขั้วเราจะต้อง คลายไฟให้หมดแล้วถึงจะมาเริ่มชาร์จ ตอน ที่เรามาเริ่มชาร์จเราก็เปิดดูน้ำดูอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวก็ค่อยเปิดอันนี้มันยังไม่ได้เปิดเลย ผมคลายไฟให้มันหมดก่อน นี่ผ่านมาครึ่งวันละ ยังไม่หมดสักที ก็ คิดว่า เดี๋ยวผลออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ว่าเมื่อชาร์จแล้ว แบตลูกนี้ สำเร็จหรือไม่ จากการที่มันโดนกลับขั้ว แต่ผมคิดว่าในใจคิดว่ามันใช้ได้เพราะแบตมันเพิ่งปีเดียวเองเผลอๆยังไม่ถึงปีก็บอกว่าเปลี่ยนปีนี้ ตอนนี้เราก็แค่คลายไฟเพื่อให้มันไฟหมดแล้วเราก็มาชาร์จขั้วบวกขั้วลบปกติ ถ้าเรามาทำการชาร์จเลยบางครั้งมันอาจจะช็อต โอเคคลิปนี้ก็แนะนำ เพื่อนๆมือใหม่ ถ้าเจอลูกกลับขั้วก็เราก็มาคลายไฟให้หมดก่อนแล้วค่อยมาทำการชาร์จ โอเคครับ คลิปนี้ เราจบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ